สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับพี่อู๊ดตอบเม้นครั้งที่ 12 แล้วนะครับเราไปดูเมื่อพี่อู๊ดตอบเม้นครั้งที่ 11 กันก่อนนะ ว่ามีใครเม้นอะไรมาบ้างมาดู ช่องแรกเลยเลิฟลี่หรือเปล่าโมโมอ่านว่าโมโมนะ พี่อู๊ดกดติดตามช่องหลักหนูหน่อยนะคะชื่อช่องหลักชื่อว่า อ่านไม่ออก <laughs> โอเคมี100 กว่าคลิปเลยเข้าไปดูแล้วนะครับ นะเสียงดีมากเลยตอบไปแล้วเนาะแล้วก็กดติดตามให้แล้วนะครับในช่องหลักนี่นะ โอเคนะครับต่อไป สวีท ใช่ไหม149วิดีโอโอ้โหเยอะมากเลยครับ พี่อู๊ดนี่ช่องหลักหนูเองกดติดตามให้หนูด้วยนะครับ โอเคได้ครับเดี๋ยวกดติดตามให้นะครับ ติดตามแล้วเห็นไหมโอเค ลิลลี่นะครับพี่อู๊ดสร้าง หุ่นยนต์ก็เคยสร้างไปแล้วนะหุ่นแบบไหน <laughs> หุ่นยนต์แบบไหนครับ สมใจ อะไรไม่บอกเลยบีมิกมาแล้วนะครับในเกมนี้มีโหมด hardcore ไหมครับ มีสิครับ มีครับ <laughs> เข้าไปดูเลยครับ โหมด hardcore มีแน่นอน แต่มันจะชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ Challenger อะไรนะ <laughs> ต้องเดี๋ยวต้องเข้าไปดูก่อนครับลืมไปแล้ว จอห์น อีก4คลิปพี่อุ๊ดจะติดตามครับอะไรครับ <laughs> ต่อไปมินินะครับพี่กดติดตามหนูหน่อย โอ้โห22นะกดให้ปึ๊บแม่ติดตามแล้วนะครับ ได้ออกโคตรรัวเลยจอนอะไรฮะ <laughs> ในโทรศัพท์ราคา125 บาท อันนี้ก็ ใน ราคาโปรแกรมใช่ไหมครับราคาเกมใช่ไหมครับใช่แล้วครับประมาณนี้ครับ ต่อไปแซนโลบอกนะพี่ครับกดติดตามผมด้วย ถ้ากดแล้วผมขอขอบคุณมากครับ ดูสิ โอ้ติดตามให้หน่อยนะครับติดตามได้สิครับ บอกแล้วนะครับถ้าใครถึง20คลิป พี่อูจะติดตามให้แต่ก็ต้องมาเม้นบอกด้วยนะครับว่าให้กดติดตามนะสกิททีวีนะครับพี่อู๊ดทำไมผมโหลดมาเล่นแล้ว พอมันนอนมันก็หลุดออกจากเกม พอผมไม่นอน คือพี่ขี้เกียจตีความหมายครับอ่านแล้วงงครับ <laughs> ใครอ่านแล้วเข้าใจก็ช่วยตอบด้วย ปัทนันหรือเปล่าครับ พี่มี Minecraft ไหมMinecraft ก็มีอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> มินินะครับหนูไม่ว่าค่ะที่พี่จะติดตามไม่ว่าใช่ไหม โอ้ก็ติดตามไปแล้วครับติดตามไปแล้ว สกิดอีกนะครับมันก็หลุดออกจากเกมเหมือนกันครับแล้วผมจะเข้าใจไหมเนี่ย คุณเล่นยังไงแล้วหลุดแล้วครับแต่ที่พี่เล่นก็คือไม่หลุดนะครับ <laughs> อันนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเล่นแล้วหลุดนะ อันนี้บอกว่าพี่อู๊ดเล่น2คนยังไงครับ2คน สำหรับเกมนี้ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่เคยเล่นแต่คนเดียวอยู่ <laughs> วันนาพี่อู๊ดเรียนคาราเต้เหรอดูจากโปรไฟล์มีซิกแพคโอ้ดูโปรไฟล์ใครละครับนั่นน่ะ พีชแนลนะพี่อู๊ดครับ ดูคลิปไหมครับ รับดูคลิปไหมครับให้คะแนนคลิปล่าสุดของผมหน่อย ล่าสุดใช่ไหม ก็ติดตามไปแล้วนะจะเข้าไปดูไหม โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูทีหลังนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเลย <laughs> เน็ตเพิ่งเข้าได้นะครับเนี่ย วันนี้เพิ่งเข้าได้เอง ต่อไป บีมิกนะครับพี่อู๊ดครับสร้างรถถังในโหมดนี้ให้หน่อย อ๋อในโหมดนี้เนาะยังไม่ได้สร้างเลยเนาะโอเคเดี๋ยวสร้างนะครับแต่ต้องสร้างพวกลูกระเบิดก่อนเนาะ ผมอยากให้พี่อู๊ดสร้างกับดักที่มีน้ำอยู่ข้างล่าง กับดักที่มีน้ำอยู่ข้างล่างเหรอSDS นะครับพี่ครับติดตามผมนะครับผมมีวิดีโอ 13-14 ครับ โอ้15ก็บอกไปแล้วนะครับว่า20เนาะ โอเคก็บอกไปแล้ว20นะครับ ผมไม่กดติดตามพี่แล้วนะมีการน้อยใจ <laughs> ก็บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นคนพูดกลับกรอกเนาะ แซดมินินะครับพี่อู๊ดคะเซอร์วิวครับทำไงถึงไม่หลุดนะคะ แบบไม่ต้องซื้อค่ะ ติดตามหนูหน่อย31โอเคติดตามให้นะครับ วันนานะครับพี่อู๊ดสร้างบ้านรถสิสวยดีสร้างบ้านรถอ๋อสร้างบ้านที่เป็นรถใช่ไหม สวยดีโอเคถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะสร้างนะครับ เปลี่ยนเป็นโหมดได้ไหมเปลี่ยนโหมดเป็นครีเอทีฟได้ไหมครับ ถ้าโหมดนี้สร้างยากอะ <laughs> ลองสร้างเฟอร์นิเจอร์แล้วโอ้โหกว่าจะได้นะ ต้องตัดภาพออกไปก่อนเนาะ พอใกล้ๆเสร็จค่อยอัดเงี้ยมันเลยช้าเนาะ ซีเกอร์นะครับถ้าจะขุดเพชรต้องใช้ที่ขุดเหล็กเอาขอบคุณมากครับดูต่อไป ดูต่อไป พี่กดติดตามผมหน่อยผมชื่อ อะไรปกเต้ 25 คลิปโอ้27แล้วโอเคกดติดตามแล้วนะครับ และ V1 พี่ผมขอลิงก์เกม Survival ครับหน่อยผมเป็น FC พี่ครับโอ้ใครมีช่วยลิงก์ให้หน่อยนะครับ แต่พี่ไม่ได้ทำลิงก์ไว้เนาะ ใครมีก็ลิงก์ให้หน่อยละกัน บีมิกนะครับถ้าใครดูหน้าพี่อู๊ดแล้วจะสยองโอเคครับสู้ๆนะครับ FC พี่อู๊ดพี่อู๊ดสุเทพขอบคุณครับ พี่กดติดตามผมหน่อย8เองเหรอ รอก่อนนะครับบีมิกนะครับผมเล่นสงกรานต์วันที่19วันที่20วันเกิดผมโอ้โห Happy birthday to you <laughs> เรนโบว์นะครับพี่อู๊ดครับผมขอโทษนะครับที่ผมว่าพี่โอ๊ต ก็ไม่ว่าอะไรกันครับ ต่อไปพี่อู๊ดเล่นเกมอื่นหน่อยเกมอะไรครับบอกมาเลย Roblox หรือเปล่า VVF นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามผมจะไม่ลืมพี่อีกเลยโอ้โหจะไม่ลืมกันเลยเหรอ เรนโบว์นะครับขออภัยครับผมใช้เสียงพูดมันก็เลยไม่ค่อยชัดครับ ผมใช้เสียงพูดมันก็เลยไม่ค่อยชัดครับ มันไม่ชัดยังไงล่ะครับ <laughs> ขอบคุณครับที่เข้าไปดูช่องผมครับ channel ผมชื่อ YET นะครับ <laughs> ก็คุณพิมพ์ อย่างนี้มันก็เลยอ่านเป็น yet <laughs> โอเคเนาะ Best Gamer เสือขาวกับควายขาวมันอยู่ที่หิมะครับ แต่ว่ามันหายากเสือขาวผมเจอแค่2ครั้งเองโอเคไม่เป็นไรขี้เกียจหาครับ โฟเกมเมอร์ครับอยากให้พี่สร้างลิฟต์ในบ้านอ๋อลิฟต์ในบ้านใช่ไหม โอเคถ้ามีโอกาสจะสร้างนะครับ โอ้โหชื่อช่องไม่อยากอ่านเลยครับชอบดูคลิปพี่อู๊ดครับโอเคชอบดูครับแต่ผมไม่ขอเรียกชื่อช่องคุณละกัน เพราะคุณชื่อน่ากลัวมากนะครับ บีมิกนะครับพี่อู๊ดครับกว่าจะถึงล้าน sub 2-3 ปีเลยครับ โอเคก็ ตอนนี้เพิ่งได้แสนกว่าก็ 2-3 ปีก็ถือว่าเร็วนะครับ <laughs> ถ้าไม่ดังจริงๆนะคงจะ10 ปี <laughs> ต่อไปพี่อู๊ดโปรโมทช่องดูคลิปด้วยนะครับ โอเคเข้าไปดูได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ผมกดติดตามให้แล้วนะครับ ช่องผมไม่มีใครให้ dislike พี่อู๊ดเผยหน้าที่แท้จริงหน่อยครับ พี่อู๊ดครับผมสร้างห้องใหม่ผมได้เหล็ก31อันแล้วโคตรดีเลยโอเคดีใจด้วยครับ อ่ะดูต่อนะครับว่ามีใครเม้นอะไรไม่อีก โซแท็กพี่อู๊ดกดติดตามผมหน่อยดู <laughs> นี่คุณมีคลิปหรือยังครับถ้าไม่มี ยังไม่กดติดตามนะครับต้อง20คลิปครับบอกไปหลายรอบแล้วนะครับ พี่อุ๊ดติดตามหนูหน่อยนะโอเค นินจานะครับโอเค29ติดตามไปแล้วนะครับ พี่โอ๊ต ทำภารกิจต่อไปวันที่24โอเคครับทำไปแล้วครับ ทินทีวีเกมนะครับทำ Survival ครับ โอ้โห10 ล้านตอนเลยเหรอ แม่ จะสงสัยเกิดอีก10 ชาตินะ <laughs> กว่าจะครบ บีมิกนะครับพี่อุ๊ดติดตามผมหน่อย กี่คลิปแล้วล่ะ18แล้วอีก2คลิปนะ พี่ติดตามผมหน่อยครับ ติดตามไปแล้วนี่ <laughs> ลืมครับไม่รู้ว่าติดตามใครบ้างเยอะเหลือเกินแทรปเปอร์นะครับอยากให้ลงคลิปสัตว์สู้กันโอ้โห เอาอะไรดีเอาปลาวาฬกับแรดไหม กดติดตามผมหน่อย Zero Heart นะครับโอ้โห200กว่าคลิปโอ้โห300กว่าคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคน่าจะดีเดี๋ยวว่างๆจะเข้าไปดูนะครับ ทินทีวีเกมโปรโมทให้หน่อย โอเคผมเข้าไปดูแล้วก็บอกว่า intro ดีแต่ฟังยังไม่รู้เรื่องนะครับโอเค YET นะพี่อู๊ดเล่นรถหน่อยได้ไหมครับพี่อู๊ดเล่นรถเหรออ๋อเล่นเกมรถเหรอ โปรโมทให้หน่อยครับกราบละ โปรโมทให้หน่อย โอเคถ้าใครอยากเข้าไปดูเลยนะครับคุณ VVF Game Z เขาให้โปรโมทให้หน่อยโปรโมทแล้วนะครับนิกนะครับขอบคุณนะครับที่ซับให้โอเคครับ พี่อยู่จังหวัดอะไร หลายจังหวัดครับเคยอยู่ทั้งนครสวรรค์กรุงเทพตากสุโขทัยไปเรื่อยนะครับ พี่อู๊ดเปิดหน้าได้ไหม ไม่ต้องดูแล้วครับฟังเสียงพออัศนีสอนสร้างเด็กเตะฟุตบอล โอ้โห เอาแค่สร้างเด็กพอแล้วไม่ต้องถึงกับเตะฟุตบอลหรอกครับ <laughs> ทำบ้าน3ชั้นเอา3ชั้นใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวจะต่อให้เนาะ จริงๆก็อยากสร้างหลายชั้นเหมือนกันนั่นแหละ เรนโบว์พี่อู๊ดผมได้เพชรมาด้วยโอเคยินดีด้วยครับ อยากขอถามหน่อยครับมนุษย์หมาป่าอยากได้เพชรจากมนุษย์หมาป่าต้องทำอย่างไรครับเห็นพูดกันหลายคนเหลือเกิน ยังทำไม่เป็นเลยนะครับกิติภพนะครับพี่อู๊ดเอาที่ขุดอะไรขุดเพชรอ๋อ ตอนแรกใช้ที่ขุดหินครับเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่าใช้ที่ขุดเหล็กเนาะ พี่อยู่จังหวัดอะไร ตอบไปแล้วนะครับอ้ายเป็นคนอีสานบอครับ <laughs> พูดไม่เป็น โอเคเอาเร็วๆหน่อยโหบีมิกมาบ่อยเหลือเกินผมออกรัวๆเลยใช่แล้ว กิติภพเลิศชัยขอบคุณครับพี่อู๊ดที่ติดตามให้ แบงค์2603ดูคลิปผมหน่อย โอ้เอาให้ครบ20ก่อนครับ Roblox Zero เย่มาแล้ว HTZ เกมหุ่นยนต์ไม่ใช่หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ ผมสอบได้ที่1โอ้โหคุณบีมิกเก่งมากเรียนเก่งมากเลยครับโอ้โหวันนี้ไม่ต้องไปด่าเขาอิจฉาเขาละสิคุณวิทูลแม่ ไปว่าเขาก็แปลว่าอิจฉาหรือเปล่า นี้บอกเป็นตุ่นปากเป็ด <laughs> ตุ่นหรือเปล่าครับแหมเด็กสมัยนี้นี่พิมพ์กันจนเพี้ยนกันหมดเลยนะครับเรนโบว์เมน12อรุชา ให้นิ้วโป้งนะครับเยี่ยมเรนโบว์พี่ดูคลิปผมเล่น Survival Part 2เอาชีวิตรอดได้ไหม มันดูไปแล้วเนาะก็ดีนะครับดีมากเลยครับ พาลินีพี่อู๊ดเป็นต่อ TNT หมาควายเอ้ยหมา <laughs> ไม่ใช่หมาควายครับสะอาหายไป โอ้คนนี้บอกว่าด่าทำไม นิสัยไม่ดีโอ้โห ไม่ต้องด่ากลับเลยนะครับ เขาว่ายังไงก็ปล่อยเขาถ้าเราด่ากลับเดี๋ยวก็จะชอบอีกเดี๋ยวก็จะด่ามาวันหลังอีกเพราะเขาชอบออกสื่ออยู่แล้วพวกนี้ <laughs> โอเคนะครับโอ้โหมากันครับ แม่คุณ TNT เลย โอเคมีแฟนคลับหลายคนด่ากลับนะครับ โอเค โอเคครับแม่ ขอบคุณนะครับที่ ช่วยกันต่อต้าน <laughs> อ่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ในพี่อู๊ดตอบเม้น 12 เดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าๆ <laughs> ครั้งหน้านะครับไม่ใช่ครั้งหน้าๆสำหรับวันนี้ไว้ได้แค่นี้ครับสวัสดีครับ